สวัสดีครับท่านสมาชิกมวยหูเมธานะครับระบบรายปีนะครับและท่านสมาชิกมวยหูเมธาระบบรายเดือน วี ไอ พี นะครับวันนี้ผมเมธาก็ติดขอบตาชั่งนะครับวันนี้มาติดขอบตาชั่งนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่สิบสองตุลาคมวันนี้มีมวยสามรอบด้วยกันนะครับรอบแรกนะครับ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับรอบที่ที่สองนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับและรอบที่สาม ศึกจิตเมืองนนท์ช่อง เค เอ็น สิบแปดนะครับ เริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นเป็นต้นไปนะครับรอบสุดท้ายนะครับวันนี้ผมเมธานะครับส่งราคามวยสามรอบให้ท่านสมาชิกนะครับ ทั้งรายปีและรายเดือน วี ไอ พี นะครับขอบคุณท่านสมาชิกใหม่นะครับอาทิตย์นี้ที่สมัครเข้ามาสั่งเครื่องมาหนึ่งโหลตอนนี้เต็มหมดแล้วนะครับสั่งเครื่องมาหนึ่งโหลเต็มหมดแล้วนะครับรับแต่ วี ไอ พี สองพัน บาทอย่างเดียวนะครับ รับแต่ วี ไอ พี สองพัน บาทอย่างเดียวรายวันรายสัปดาห์ไม่เอาเลย รายวันรายสัปดาห์ไม่รับนะครับ วันนี้จบจากในด้านของมวยนะครับก็ต่อด้านของฟุตบอลนะครับยาวกันไปเลยนะครับวันนี้ไม่ได้นอนเหมือนเดิมวันนี้ผมเมธาไม่ได้นอนเหมือนเดิมนะครับ จบจากในด้านของมวยก็ต่อด้วยฟุตฟุตบอลนะครับค่ำคืนนี้มีหลายคู่หลายรายการด้วยกันครับรายการแรกที่ผมจะพากฟุตบอลนะครับก็เป็นในด้านของฟุตบอลแอฟแอฟริกันนะครับ แอฟริกันคัพนะครับ คู่ระหว่างทางทีมชาติกินีเจอกับทางทีมชาติเอธิโอเปียนะครับแล้วก็ต่อด้วยฟุตบอลนะครับยูฟ่านะครับเนชั่นลีกนะครับคู่ระหว่างทางทีมชาติสเปนเปิดบ้านรับมือกับทางทีมชาติเดนมาร์กนะครับ วันนี้ก็ยาวๆกันไปนะครับ ฟุตบอลจบนี่จบประมาณเวลาตี ตีสามนะครับตีสามสี่สิบห้านะครับผมก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับเดินทางกลับ บ้านนะครับแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเดินทางไปช่องเจ็ดสีนะครับเดินทางไปช่องเจ็ดสีต่อเลยตีสี่ตีสี่ครึ่งนี้ต้องอยู่ที่ช่องเจ็ดสีนะครับตีสี่ครึ่งต้องอยู่ที่ช่องเจ็ดสีนะครับท่านสมาชิกมวยหูเมธาระบบรายปีนะครับ รายเดือนท่านสมาชิกใหม่นะครับวันเสาร์วันนี้มีข้อมูลดีๆให้เหมือนเดิมนะครับมวยลดน้ำหนักสามปอนด์เนี่ยนะครับ มวยลดน้ำหนักสองปอนด์มวยลดน้ำหนักหนึ่งปอนด์มวยขอน้ำหนักกันมีให้นะครับมีมีน้องนักมวยเอาค่าตัวเล่นด้วยนะมีน้องนักมวยเอาค่าตัวเล่นกันด้วยนะครับ มีน้องนักมวยเอาค่าตัวเล่นด้วยเดี๋ยววันนี้แจ้งเดี๋ยวแจ้งในสายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านของโปรแกรมมวยวันนี้กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านของโปรแกรมมวยวันนี้กันนะครับคู่แรกศึกเจ้ามวยไทยนะครับคู่แรกในคมมณีสนจากคาเฟ่เจอทางยอดเพชรเอกอูมเด็กเซียนร้อยหนึ่งปอนด์นะครับคู่ที่สอง เอ็ม สิบหก บ้านแหลมบ้าเจอทางเลียงผาดาวเด่นมวยไทยร้อยสี่ปอนด์คู่ที่สามนักสู้ บ้านแหลมบ้าเจอทาง วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นร้อยสองปอนด์นะครับและคู่ที่สี่สุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยเจอทางเด่นชัย สุจิมาวิทย์ร้อยหนึ่งปอนด์นะครับ
ให้ผมพูดเลย ไปเอาอยู่น้ำผ้าไม่นวดไม่มีใครนวดอะไรมาด้วย ไปนวดอะไร สิบเอ็ดโมงเข้าสนาม
ใช่ใช่ครับ จบจากในด้านของ ศึกมวยไทยช่องสามครับศึกเจ้ามวยไทยช่องสามก็ต่อด้วยศึก มวยไทยเกียรติเพชรนะครับช่องสามสิบหกคู่แรกแวมไพร์รถสวยจ่าเจตเจอทางจอมแก่นสอเดชพันธ์ร้อยหนึ่ง ร้อยปอนด์นะครับคู่ที่สองก้องสนั่นสอเทียนโพเจอกับทางเพชรวิเศษสออัตชัยร้อยห้าปอนด์คู่ที่สามเดโชสอเดชพันธ์เจอกับทางตำนานสยามพุ่มพันธ์ม่วงร้อยสองปอนด์คู่ที่สี่เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่เจอกับทางสายเพชรก้องธนีมวยไทยร้อยสิบสองปอนด์นะครับ จบจากในด้านของมวย ช่องสามสิบหกนะครับ มาดูช่องสุดท้ายท้ายสุดกันนะครับ ศึกจิตเมืองนนท์นะครับศึกแห่งการพลิกล็อกนะครับ
เปลี่ยนกรรมการแล้วนะบอกด้วยนะเปลี่ยนกรรมการแล้วเป็นช่องสามแล้วนะ
ครับผม ครับ
เปลี่ยนแล้วดิ
วันนี้เปลี่ยนกรรมการยกชุดเลยนะครับเปลี่ยนกรรมการยกชุดนะวันนี้นะครับ
เหี้ยมันเอาตายเลยงวดที่แล้ว
ทางทีมงานผู้จัดแจ้งมาเปลี่ยนกรรมการยกชุดเลยครับวันนี้เปลี่ยนกรรมการยกชุดเลยนะครับ
สามรอบเลยช่องสาม
อ่ะวันนี้ในด้านของคู่มวยนะครับวันนี้คู่แรกจอมทัพสทหยอบางแสนเจอทางฉลามขาวเจ็ดเมืองนนท์ร้อยสิบห้า
เอาเราตายเลย
ร้อยสิบเจ็ดนะครับศึกเจ็ดเมืองนนท์วันนี้นะครับคู่ที่สองเก้าร้านสิทธิ์กำนันหนึ่งเจอทางสายเดี่ยวนะครับสอดำริร้อยยี่สิบแปดต่อร้อยยี่สิบเก้าคู่ที่สามเพชรเกียงไกรเจ็ดเมืองนนท์เจอทางหนึ่งธรณีกล้วยบางคอแหลมร้อยสิบสองปอนด์และคู่ที่สี่แสนสิริมรัตนบัณฑิตเจอทางยอดขุนทัพสกสุไหงยิมร้อยสี่สิบแปดปอนด์นะครับ
การงานเจ้านายอะ ช่วยเจ้านายหน่อย เดี๋ยวศูนย์ถ่ายทอด
เท่านี้ก่อนนะครับเจอข้อมูลดีๆในสาย